ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ คันนี้รถไถคาร์ดนะครับ 120 47 แรงม้า four wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ คันใหญ่ๆ ราคา เปิดตามสภาพนี้นะครับ 235,000 บาทต่อรองได้นะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ไปดันผาน พวน แล้วก็อีกคันนึงจะเป็นคูโบต้า L3408 คันนี้เป็น DI นะครับ 3408 DI เล่มทะเบียนพร้อม รถคาร์ดก็มีเล่มทะเบียนนะครับ แต่รอเล่มนิดนึง อยู่ในยางหลัง 90% ยางหน้าประมาณ 70% นะครับ รถสวยนะครับ เครื่องเกียร์ดี อันนี้สวยๆ สีเดิมทั้งคันนะครับ 209,000 บาทนะครับคันนี้เล่มทะเบียนพร้อม คันนี้ 235,000 บาทนะครับ ราคาก็ต่อรองได้ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรก ยางก็อยู่ประมาณสัก 65-70% ทั้ง 4 เส้น รถใหญ่ๆเทียบเท่ากับประมาณคูโบต้า M 5000 นะครับ ยางหน้าเป็น 11.2 ขอบ 20 นะครับ ยางหลังก็จะเป็น 14.9 28 ตัวนี้ก็ขนาด ตัวกับ ขนาดยางคล้ายๆกับพวกไคโอตินะครับ ตัวนี้ 16 เกียร์เดินหน้า 16 เกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์ละเอียด ลองสตาร์ทดูนะครับ ไฮดรอลิกปกติ four wheel ใช้งานได้นะครับ ปกติ 235,000 บาทนะครับ ต่อรองได้ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ เกียร์ shuttle ที่คอพวงมาลัยนะครับ ฐานตอนนี้คัดท้ายลูกปืนแตก สนใจดูรถทดลองขับนะครับคันใหญ่ๆนะครับคันนี้ สงสัยน้ำมันหมด เดี๋ยวดูรอบคันกันดูนะครับ เร่งคันเร่งไว้หน่อย ยางก็ พอใช้งานได้นะครับมีดอกมีอะไรอยู่นะครับ สงสัยน้ำมันจะหมด ซีลท้ายไม่มีรั่วนะครับรถแห้งยังไม่ได้ล้างเพิ่งมา ฐานลูกปืนชักท้ายแตกนะครับตอนนี้ โครงดีนะครับ ฐานของวิเชียร ฐานเป็นฐาน5x24 ท้ายแห้งนะครับไม่รั่วซึมซีลล้อหลังก็ไม่รั่วซึมนะครับ เครื่องก็ ไม่มีไอระบายนะครับ ล้อหน้าล้อแน่นอยู่นะครับ พวกซีลล้อหน้านี่ก็แห้งดีนะครับไม่รั่วนะครับ เกียร์เข้าได้ปกติ หม้อน้ำปกติดีนะครับ หมุนฝาตรงนี้ หมุนฝาเครื่องเดิมนะครับตัวนี้16เกียร์เดินหน้า16เกียร์ถอยหลัง ชาร์จ47เรา เครื่องไม่มีไอระบายนะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ ใบเกตหน้าเหลือน้อยหน่อยนะครับ คันใหญ่ๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกียร์ ฝาก1 2 3 4นะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นพวกชุดเกียร์ slow นะครับตัวนี้เกียร์หลักนะครับ1 2 3 4อันนี้เหมือนกันก็คูณกันก็จะเป็น16เกียร์เดินหน้าตัวนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ นี้เป็นคันเร่งมือนะครับแล้วก็มีเพลาปั่น PTO ตัวนี้นะครับใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ โฟวินดึงขึ้นนะครับมีเบรกมือ ตัวนี้ถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมัน <laughs> เปลี่ยนน้อยตั้งแต่ตอนรถวิ่งกระโดดไปกระโดดมาเลยนะดับนิดนึง เล่มทะเบียนรู้สึกว่าจะปี57 58ครับผมเดี๋ยวหน้าเล่ม เล่มยังไม่มาแต่เขายังไม่ทันส่งมาให้นะครับเล่มพร้อม อยู่นะครับ สนใจ 085-087-6581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้รถคลัตช์ มาชมคันนี้นะครับคูโบต้า L3408DI นะครับ คันนี้รถสวยนะครับสีเดิมทั้งคันเครื่องเกียร์ดี209,000 บาทส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกเหมือนกันนะครับ ไฮดรอลิกปกติใบเกตหน้ายังเหลือเยอะนะครับ ผานก็เป็นผานตาช้างนะครับ ผานคูโบต้าตาช้างมีใบแตก1ใบนะครับ เดี๋ยวแถมให้นะครับผาน ตรงรุ่นยางหลังสวย 90% ยางหน้าประมาณ 65-70% นะครับ คันนี้8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะครับ เบรกดีนะครับ209,000 บาทนะครับ สวยๆพร้อมใช้ รถแห้งๆเดิมๆ แต่แถวตรงนี้มันเป็นทางรถนะครับดินจะแข็ง เอามาไถทางทำร่องน้ำหน่อยนะครับ ฝนตกมาน้ำเริ่มเต็มบ่อแล้ว <laughs> ตัวนี้จะถอยหลังช้านะครับ เครื่อง เป็นเครื่อง3สูบโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยนะครับ จังหวะถอยก็อาจจะช้าหน่อย รถสวยแรงดีเลยนะครับ กำลังดีเลย เดี๋ยวชมรอบคันกันดูนะครับอีกทีหนึ่ง ยางหลังสวย 90% ยางหน้าก็อยู่ประมาณ 65-70% ยางเยิงอันนี้ใหม่ๆเลยนะครับ ท้ายเทยก็แห้งดีนะครับ เอาปั่นใช้งานได้นะครับ ได้ทั้ง2เกียร์นะครับ สงสัยยังไม่เคยใช้ดึงไม่ออกนะเดี๋ยววันหลังดึงให้ดู ฐานไฟแตกใบหนึ่งนะครับโครงดี ครับ ไฟสปอตไลท์หลังติดอยู่นะครับไฟเลี้ยวก็ติดอยู่นะครับ หลังคาดีไม่แตกนะครับ ตัวนี้เป็นสนิมนิดนึงนะครับไม่ผุนะครับด้านข้าง สีเดิมทั้งคันนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ล้อหน้าแน่นนะครับชุดโฟวินชุดลูกหมากแน่นนะครับ รถใช้งานมาน้อยนะครับคันนี้สภาพ แห้งๆเดิมๆฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับล้อแน่นลูกปืนแน่น เครื่องไม่มีไอระบายนะครับหม้อน้ำก็ปกติดีนะครับเครื่องไม่เคยแกะ แป๊บก็สีสวยๆเลยนะครับ ใต้ท้องแห้งๆนะครับพวกบูทพวกอะไรก็ สึกหรอน้อยนะครับไม่เยอะนะครับคันนี้ ใครเอาไปใช้ถือว่า ได้รถดีเลยนะครับคันนี้ L3408 ตัว DI นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้209,000 บาทส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับ คันนี้ 235,000 บาทสำหรับรถคันใหญ่ๆนะครับคาร์ด ราคาก็ต่อรองได้นะครับคันนี้สีเดิมทั้งคัน โอเคนะครับสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ 0885 087 6581 นะครับ 0850876581 อีกเบอร์หนึ่ง 0880360853 ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ